ครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ พามาชมสินค้านะครับราคารากยากันแล้วกันนะครับท่านไหนที่มองหาเครื่องเสียงอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่างๆกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ มีเข้ามานะครับก็มีมาเท่าไหร่ก็จะอัดคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับช่วงนี้ จะเข้าพรรษานะครับไม่มีงานกัน ขายกันแบบหูหลับตับไหมเลยครับพี่น้องนะครับผมนะครับท่านไหนจะขายผมก็ซื้อนะครับผมมาเลยนะครับ อ่ะ นะครับผมวันนี้นะครับมีดอกสิบแปดนิ้วนะครับ ดังทุกดอกนะครับแต่ตีเป็นเสียนะครับ ดังทุกดอกแต่ตีเป็นเสียนะครับจะมีอบอ้อมสองดอกนะครับ มีอยู่สองดอกนะครับแล้วก็ดอก แจมเปอร์หรือเปล่านะครับหนึ่งดอกนะครับนี่ครับสภาพก็ตามนี้เลยนะครับอ่านี่ครับ นี่ ครับอันนี้น่าจะไม่ดังนะครับดอกนี้ไม่ดังแน่นอนนะครับตีเป็นเสียทั้งสามดอกนะครับ ดอกนี้ดังนะครับผม ดอกนี้ดังนะครับ ตัวนี้ดังนะครับนี่ ตัวนี้ดังนะครับตัวนี้ก็ดังนะครับแต่มันจะดังออกปักๆนะครับไม่รู้ว่ามันดังกะอะไรนะครับ สายช่างเด้อนะครับเอาไปทำเอาพี่น้องนะครับ มีอยู่สามดอกนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับ อ่ะ สามดอกนะครับขายถูกๆเลยพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับดอกละสี่ร้อยบาทนะครับผม เอาไปเปลี่ยนไว้ก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับสายช่างน่าจะหมดไม่เยอะนะครับ อ่ะนะครับ ดอกละสี่ร้อยเด้อพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับผมพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตู้ลำโพงนะครับเป็นออเดอร์สี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นออเดอร์สี่ผมขายพร้อมดอกเลยนะครับ ท่านไหนที่หา ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนี่ เป็นดอกสิบแปดนิ้วโครงปั๊มทั้งหมดทั้งสี่ใบนะครับ ก็ มีดอก นาโนวาสองใบนะครับแล้วก็ น่าจะอบอ้อมสองใบนะครับน่าจะนะพี่น้องนะครับผมนะครับแต่ จะมีดอกซ่อมอยู่สองดอกก็คือนาโนวาดอกเดิม อยู่ตัวด้านบนนะครับ ก็ขายราคานะครับผม ดอกปกติดอกเดิมนะครับขายใบละ สองพันห้าร้อย ตู้พร้อมดังนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ส่วนดอกที่ไม่เดิมนะครับเป็นตัวด้านล่างหรือเปล่านะครับด้านล่างนะครับเป็นนาโนวา ก็ขายดอกละอ่าตู้พร้อมดอกนะครับใบละ อ่า สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ จะมีเดิมกับไม่เดิมนะครับก็มาเลือกมาชมกันอ้าวมาได้นะครับอาจารย์นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยว ไปฟังกันเลยนะครับว่าเสียงจะดังขนาดไหนนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะมี เป็น power ที ดี สิบสาม Channel ละสองดอกแล้วก็กลาง ด้านนี้นะครับสองดอกนะครับสองใบนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นะครับผม นะครับดออ่าดังประมาณนี้นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย เด้อพี่น้องท่านไหนที่หาอยู่นะครับเป็น สำหรับรากหญ้าเลยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับใบละ สองพันห้าร้อย กับอีก ดอกซ่อมดอกละ สองพัน ใบละ สองพันสองร้อย นะครับผม จัดเลยครับพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็มีอยู่สี่ใบนะครับขายพร้อมดอกเป็นตู้ออเดอร์สี่นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น อ่า บี วี แฟดนะครับมีอยู่สองใบ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม เป็น บี วี แฟดนะครับมีหูจับเด็กด้วยนะครับ หูจับเด็กทั้งสองมุมเลยสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็สีระเบิดนะครับ สีระเบิดนะครับ นี่ครับเป็นสีระเบิดนะครับ ครับเป็นสีระเบิดเลยนะครับตัวนี้ ขอบเด็กแน่นหนาพี่น้องนะครับด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับผมด้านหลังเป็นเพจแบบนี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนี่ แล้วก็ส่วนด้านข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับด้านในเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนะครับท่านไหนที่มองหาตู้ บี วี แฟดนะครับ มีมาแล้วสองใบพี่น้องนะครับผมจัดเลยครับราคาถูกๆนะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับฟังไม่ผิดนะอาจารย์นะครับ ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นตู้เปล่านะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมี power เข้าด้วยนะครับผมนะครับ มี power เข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นตัว อ่า modify นะครับ ตัวนี้เป็น modify นะครับ ห้าพัน วี แซด ตัวนี้ขับสิบแปดได้ channel ละสี่ดอกนะครับ ขับได้แน่นอนนะครับเครื่องนี้นะครับก็แจ้งอาจารย์ก่อนกันแล้วกันนะครับก็ไม่เดิมนะครับ อ่ะไม่เดิมยังไงครับดูนะครับผมอ่ะ ให้การเห็นเห็นกันเลยนะครับ นะครับร้านเราไม่มีปิดบังนะครับผมนี่ครับ รอยนะครับรอยปะกีออกนะครับผม อ่ะนี่ครับแล้วก็จะมีซิลิโคนติดไว้นะครับ ไม่ให้คาปามันหลุดดิ้นนะครับ ให้มันแน่นนะครับผมนี่ บอร์ดนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้จะหายนะครับอาจารย์สังเกตดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมบอร์ดปิ้นมันหักนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับช่างนี้ทำนะครับผมนะครับ ช่างนี้เก่งมากเลยนะครับผม สามารถเอาบอร์ดที่มันแตกแล้วมามามาลากใส่กันได้นะครับผมสุดยอดนะครับ ครับทำก็ทำให้มันดีๆหน่อยเด้อช่างนะครับอย่าทำให้มันขี้เหร่นะครับผมมันน่าเกลียดนะครับ นะครับช่างไหนที่เป็นช่างนะครับก็มีจิตสำนึกให้ลูกค้าด้วยนะครับทำก็ให้มันดีนะครับอย่าทำให้แบบ มันขี้เหร่นะครับ อ่ะนะครับผม นะครับอ่านะครับท่านอาจจะเป็นพระอาจจะไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะนะครับก็ช่างอาจจะแบบกินหมูนะครับ ก็ดูดูไปแล้วนะครับก็มีปิ้นตรงนี้ละลายนะครับที่ผมชี้บอกนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ นี่ครับนะครับช่างก็นี่แหละครับผมนะครับ นี่ เบอร์อันนี้แหละนะครับเห็นเขาเขียนไว้นะครับรับประกันงานซ่อมนะครับผมไม่รู้ว่าช่างไหนนะครับทำก็ทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ อ่ะนี่นะครับผม แล้วก็มาดู ด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับกล้องผมทำไมมันไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมขายราคาไม่เดิมด้วยพี่น้องนะครับแจ้งอาจารย์โจทย์นะครับว่าราคาอ่ามันไม่เดิมนะครับผมขายอยู่อ่าตัวนี้ขายแท่นนี้เลยนะครับผมขายอยู่อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับเครื่องไม่เดิมนะครับแจ้งอาจารย์ทุกท่านก่อนนะครับว่าเครื่องไม่เดิมนะครับ อ่านะครับอย่าอย่าจะหาว่าผม หลอกขายนะครับผมไม่มีการหลอกขายแน่นอนนะครับผม ถ้าไม่เดิมก็คือไม่เดิมนะพี่น้องนะครับผมนะครับผมขายของก็ แบบบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับผมไม่มีปิดบังนะครับ ก็ฝาหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับฝาหลัง แบบนี้เลยนะครับฝาหลังนะครับ ท่านไหนที่ยังหา Modify ห้าพัน วี แซด นะครับผม จัดเลยครับพี่น้องนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมี อ่า บี บี Mark นะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมกล่องเลยนะครับสภาพก็สวยนะครับผม สภาพก็สวยอยู่นะครับสวยๆอยู่นะครับผม นี่ครับ เป็น บี บี Mark รุ่น อ่า รุ่น B อ่า ดี พี ยี่สิบหกบวกนะครับ ดี พี ยี่สิบหกบวกนะครับผมนะครับ ท่านไหนที่มองหานะครับเป็น ดี บี Mark นะครับผมนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมจัดเลยนะครับพี่น้องนะครับ เป็น ดี บี Mark นะครับผมนะครับ ก็มีมาหนึ่งเครื่องนะครับผม มีพร้อมกล่องเลยนะครับมีสายมีแผ่นอุปกรณ์ครบนะครับปลั๊กไฟกล่องอะไรครบหมดเลยสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ขายอยู่ หกพันห้าร้อย เด้อนะครับ บี บี Mark รุ่นอ่า D ดี พี ยี่สิบหกบวกนะครับตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี power อีกสองแท่นนะครับที่เข้ามานะครับผม นี่ครับเป็น power อ่า เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้เดิมนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับผมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้แจ้งอาจารย์ก่อนนะครับ ว่าเดิมๆนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ อ่ะนะครับผมนี่ ด้านหลังนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็เครื่องนี้เดิมๆนะครับ ผมขายราคาอยู่ที่ ห้าพันห้า ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมี เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยพี่น้องนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้โมมานะครับ ดูยังไงว่าโมมานะครับ เอาง่ายๆเลยบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับหนึ่งเลยนะครับ สังเกตตัวไดนะครับ เป็นไดสามชั้นนะครับนี่ ไดสามชั้นนะครับ เป็นไดสามชั้นเห็นไหมครับ ครับเป็นไดสามชั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะ อ่าปะกีควบรวบรวบรวบไปหากันเลยนะครับ ส่วนเดิมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดิมนะครับ เนี่ยจะไม่มีเส้นไม่มีอะไรนะครับ อันนี้แจ้งอาจารย์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ สายสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับทำได้ดีมากเลยช่างแต่ละองค์สุดยอดนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ขายตามสภาพเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้เขาไปโมมานะครับ ตัวรุ่นพันห้าร้อยวัตต์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้ผมก็ขายราคาถูกๆนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ปกตินะครับ ผมลอง อ่าเครื่องเรียบร้อยนะครับ แต่นะครับ ตรงนี้ไฟออนปกตินะครับ แต่ไฟวิ่งจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าช่างเขาไม่ได้ทำมานะครับ ปกติมันจะมีปิ้นด้านในนะครับ อาจารย์นะครับ จะมีด้านในตรงนี้นะครับ ด้านในตรงตรงปิ้นอ่าอยู่ข้างในครับมันมองมันมองไม่เห็นนะครับ ก็มันต้องมีนะครับ แต่ช่างเขาไม่ทำมานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะช่าง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับนะครับอ่านะครับ ก็ทำมักง่ายก็มีนะครับทำดีก็มีนะครับ คน คนทำดีก็เยอะนะครับ คนทำไม่ดีก็ เยอะพอสมควรนะครับ ผม นะครับ ก็เหมือนอาจจะพวกเราไม่ใช่อ่าช่างนะครับ ก็อาจจะทำนู่นทำนี่เราไม่รู้เรื่องนะครับ แต่มาถึงร้านผมผมบอกเลยว่า ถ้าช่างไหนทำขี้เหร่นะครับ ผมผมบอกเลยว่ามันทุเรศนะครับ นะครับทำก็ทำให้มันดีๆนะครับ ผมให้ลูกค้าสบายใจนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วระเบิดตุ้มตามขึ้นมานะครับ คุณก็ไม่รับผิดชอบอีกนะครับ ผมนะครับ ร้านผมนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะเอา power มาซ่อมนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ผมรับประกันนะครับ ผมรับประกันนะครับ เครื่องถ้ามีปัญหาระเบิดหรืออะไรก็ช่างนะครับ ผมให้ตีกลับผม อ่าไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เอามาทำที่ร้านผมได้นะครับ ผมนะครับ นะครับอ่าท่านไหนที่หา อ่าท่านไหนที่ power ที่เสียนะครับ ที่อยากหาช่าง หาช่างแถวบ้านไม่ได้นะครับ ผมก็มาที่ร้านผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าให้ช่างผมทำให้นะครับ ส่วนพวกนี้ผมจะไม่เก็บนะครับ ผมจะขายตามสภาพก่อนนะครับ หรือ อ่าบางท่านอยากให้ทำให้ไฟมันวิ่งได้ ผมก็ทำให้ได้นะครับ ก็บวกค่าไหลนะครับ แล้วก็ค่าแรงของช่างนะครับทำได้แน่นอนนะครับผมนะครับ ก็จะเก็บให้อีกรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับ อ่าผมขายอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่เดิมนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แจ้งเลยนะครับว่าไม่เดิมนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวจะมี <laughs> ลามาขึ้นมานะครับผมนะครับ ก็ผมขายของตามปกนะครับ ไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับ ผมก็ฝากด้วยเด้อนะครับ เป็นร้านเล็กๆ อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะผมก็ มีสินค้าตัวไหนเข้ามาผมก็จะพยายามอัปเดตให้อาจารย์ได้ดูกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับผมก็ มี power เข้ามาสามแท่นนะครับ แล้วก็ มี B-Mark แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆจังหวัดแล้วก็อาจารย์สสสปปลาวกัมพูชาพม่า แล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ ที่ติดตามร้านเล็กๆนะผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมท่านไหนที่ มองหาเครื่องเสียงมือสองนะครับผมมาที่ร้านลักอิเล็กทรอนิกส์อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวจะเขียนไว้ตรง หน้าที่ผมอัดคลิปนะนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากร้านเล็กๆด้วยกันแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็ ผมพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอย่างสูงนะผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ